เอา สำบายดีพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งรถไถเดินตามครับไอ้แง่นี่บ่ทันได้ออกนี่ ยังไม่สิตกเลยนี่เออไว้นี่บ่ โอ้มีกังโฮมพร้อม อันนี้เฮ็ดโดนแล้วบ่ไง
ได้5-6 ปีแล้ว
โอ้ใส่แต่แบบนี้เลย
ไปแบบนี้เจ้าของกับไถ ย่ามรถลงบ่ได้เขาก็ได้ไถซอยจังซี่ว่ะ
รถไถหน่อยได้ใส่ทุกปีอยู่บ่ไง
ใส่ทุกปีแต่ว่าคนอื่นเขาบ่ใส่แต่ ร้านนี่ใส่ทุกปีเลยเนี่ยแต่ว่า
อ๋อ
ให้ย่ามไถหุดให้เขามาไถให้ย่ามไถหวานเอารถ
โอ้ยามไถบ้านเฮาเอารถน้อยไถเอา
ใส่แต่รถน้อยไถ
อ๋อ
มื้อนี้นะว่างานหลานสิบวชก็เลย สิมาให้เขาเฮ็ดให้ไปยัน
ก็โครงเหล็กธรรมดาเนาะไงเนาะ
เล็กเล็กธรรมดาเขาเฮ็ดเอาแต่ว่าต้นนี้คันเขาเฮ็ดยาวไปอีกจักหน่อยมันสิงามเลยเนาะ
โอ้เฮ็ดมาทางหน้าสิจักหน่อยบ่
เออทั้งนายมันสั่นอยากสั่นหน่อยนึงนะ
โอ้
มันสิดูดีกว่านี้
โอ้ก็ใครก็ย่างตากแดดนั่นเนาะไงเนาะ
ห่วยเฮ็ดจังซี่แล้ว
ไปจังซี่แล้ว
มันก็ได้คมแล้ว
เออ
สมัยสมัยแฮงมันมีต้นไม้เนาะ
พ่อใหญ่เราว่าบ่พอแล้วให้ก็แล้วครับแบบนี้
เออบ่พอแล้วให้มันก็แล้วเฮาสู้ได้นะแม่นบ่
ครับ โอ้ใครก็ย่างตากแดดเนาะใหญ่เนาะ
ว้ายใครครับ พวกสูบบุหรี่เนาะ
อ่ะ
นั่งสูบยาก็ได้ได้พวกสูบบุหรี่
<laughs> โอ้เอาไงลองเบิ่ง
นะรอบมึงเนี่ย
ลองเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นใส่มา5-6 ปีแล้วครับ
6 ปีแล้วนี่ผมเฮ็ดมาเนี่ยมันผูผมกับเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นี่
โอ้ผู้กับเปลี่ยนแต่หลังคาไหม
เปลี่ยนราคาไหมบ่แม่นว่าสิเฮ็ดดีเฮ็ดพอให้เนาะถ้าเฮ็ดใหม่มันต้องไปจ้างเขาเฮ็ดนิดให้
ให้ร้านบ่เฮ็ดให้ดีๆเนาะใหญ่เนาะ
เออลาดไว้ให้เขากินได้พร้อม
เออเอา นี่ครับมาเบิ่งรถไถเดินตามมีแค่นโฮมเอาครับบ่ต้องฮ้อนแล้วพี่น้อง
รับวันแดด แดดฮ้อนก็พอสู้ได้ครับ
ใคร
บ่ได้แดดเที่ยงๆนี่
เออ
มันมีความเลย
โอ้ใครก็ย่างตากแดดด้วยพี่น้อง
ให้เป็นนั่งตากแดดน่าจะฮ้อนมันเหลื่อมตาเลยเนาะ
ครับ <laughs> เออคูโบต้าอาที่110ครับตัวนี้11 แรง
ผมเห็นตอนนั้น ผมเป็นผู้ซอยเนาะ เป็นผู้ซอยโอ้สนใจเขาพวกอันเขาสนใจหน้าพวกนู้นเนี่ยครับ
โอ
เฮ็ดให้แน่เฮ็ดให้แน่
้ โอ้มีคนเฮ็ดให้พร้อม
ว่าเอามาว่าสิเฮ็ดไหนวะซั่น
<laughs>
ก็มันก็มีสีสมขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ก็คือว่าล่ะ
อันนี้เพิ่นเปลี่ยนคันเร่งไหมครับสายคันเร่งมันอยากยาวจักหน่อย
เออมันอยากง่ายจะน้อยเฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดดีเฮ็ดพอทุเลา ใช้บอนน้ำออกรถก่อน
โอ้ นี่ครับรถไถเดินตามบางคนเพิ่นก็ยังใส่อยู่ทุกปีทุกปีจังซี่ล่ะพี่น้อง
ใช่ทุกปีเลยเนี่ยผม เฮ็ดพวกไร่ตาแดงกันเฮ็ดแถวเฮ็ดแถวนี่แล้วนี่
<laughs> เออได้ยางในโฮมเฮ็ดงานในโฮมครับพี่น้อง
มันเลี้ยวก็เลี้ยวง่ายแข็งแรงเลยครับ แข็งแรงดีเลย
อ๋อ ใหญ่แล้วว่า
นี่แต่ผมจะดัดแปลงแบบนั่ง
เออ
เฮ็ดล้อเดียวนะ
ครับ
เฮ็ดล้อเดียว
โอ้ดีเลยแล้วว่ะดิ
บ่เฮ็ดสองล้อเขาผมคิดไว้อยู่
<laughs> โปรแกรมไหมครับ
เออ
เดี๋ยวมันสิเฮ็ดล้อเดียวแบบนั่งได้
ถ้าจัง ดีเลยได้
คูต้า RT 11 แรงนะตัวนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
ไอ้นั่นงามๆเขา
รถไถเดินตามบ้านเฮาก็ยังใส่แน่อยู่ครับ หาลังหม่องรถไถใหญ่ลงบ่ได้
มันเฮ็ดง่ายหรอกครับเฮ็ดรถตัวนี้มันเฮ็ดง่าย
อาจจะรถไถใหญ่ลงบ่ได้ก็ได้รถไถน้อยนี่แล้ว แต่กี้มันก็บ่ทันมีล่ะรถใหญ่ก็ใส่แต่มื้อนี้ล่ะ
บ่มีใครเฮ็ดมา มีคันเดียว
มีคันเดียว
ครับสว่างมีคันเดียว
เขตนี้ว่ามันมีคันเดียวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ
หลานชายผมว่าให้ไปนำเนี่ยเพราะว่าอยากถ่ายรูปเพราะว่า
โอ้มีคนอยากมาถ่ายรูปอีก
หลานชายน้อยเนาะ <laughs> โอ้พอที่พ่อใหญ่คือคักแท้เขาว่า พอคือดังแท้เขา
<laughs> กะ ลงทุนเฮ็ดบ่หลายครับกะเหล็กแป๊บแค่ประมาณ 2-3 เซนกะเฮ็ดตะโค้ง
อันบ่มีไม้มันเลี้ยวสบายครับ ระวังแต่มีไม้เนาะ
ครับ
ย่ำมองเลี้ยวนะ
ครับ ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีต้นไม้ดอกไง
บ่มีดอกเขาออกหมดแล้วสิละ
ครับ นี่ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดไปฮอดมีแนวนั่งแนวหยังล่ะครับอันนี้เพิ่นบ่ทันเฮ็ดครับผม โอ้ แต่ว่า
แต่เรื่องที่เครื่องสบายฮ้อน
บ่ฮ้อนดอกเนาะใหญ่เนาะ
บ่ฮ้อน
<laughs> โอ้
เดี๋ยวตัดสายคันเร่งนะ <laughs> รถพอได้ไถตัวนี้แล้วก็
สายคันเร่งเพิ่นมันยาวครับ ไถหว่านข้าวครับพี่น้องแต่กี้ก็ใส่แต่มื้อนี้แหล้วรถไถเดินตามแล้ว ทุกมื้อนี้มันก็ คนบ่ค่อยใส่แล้วครับใส่แต่รถไถใหญ่กันแล้ว อาศัยว่าเร็ว ทุกมื้อนี้รถไถน้อยบ่ค่อยมีคนใส่เนาะใหญ่เนาะ
มันบ่มีคนใช้คันแม่นเขาใช้ คือซุมื้อนี่ผมว่านี่คนคือสิเฮ็ดหลายอยู่
ครับซุมื้อพูนแล้วพูน
ซุมื้อนี่มัน มีแต่สีส้มแล้ว
สีส้มพูน
บัดนี้ตัวนี้เขาก็เฮ็ดไว้ยามนี่จังผลดีจังซี่แหละ
ครับ
รถใหญ่ลงบ่ได้เขาก็เล่นรถไถนี่ย่างตาม
ครับ
ก็พอได้ มีแฮงหน่อยอยู่นี่
บ่ได้มีแฮงย้อน
ขี่ไปให้ไปหยังผมบ่กดออกเลย
อ๋อ
ใส่เทรลเลอร์นี่
โอ้ใส่เส้นเลยนะก็ขี่ไปทั้งโฮมนี่เลย
ขี่ไปเลยใส่เทรลเลอร์ก็ได้นี่ใส่เทรลเลอร์ผมก็ใส่เทรลเลอร์บ่ต้องไปกดออก
อ๋อ แก ไปแกก็เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้อง
ก็เขาก็กดออกก็ได้อยากเอาออกก็ได้เฮ็ดง่ายๆต้องยึดแค่นี้
เออ นี่ก็ยึดแค่นี้แค่นี้มันก็อยู่
ที่ต้นนี้ก็ผ่านมานี่แหละ
ถ้าอยากให้ดีไปหยิบผ้าเต็นท์ใส่เนาะยายเนาะ
ห่วยไปยิบผาเต้นผมว่าสิลงทุนยิบผาเต้นนั่นแหละผมแต่ว่าผมก็สิเฮ็ดให้ มันก่อได้คือสองแถวนะ
ให้มันพันคิดขึ้นได้อ๋อขึ้นรถสองแถว
คือสองแถวนี้ อัดปึ๊บเลยสินะยามแล้วตะเวนอยู่นี่เขาก็ได้ปล่อยลงเนาะ
อ๋อ
คันฮ้อนคันหูฮ้อนคือว่าฮ้อนเนาะ
กันหัวนี่ก่อน
คันหูฮ้อนแปลว่าฮ้อนนะ เห็นมาอยู่สองไร่อยู่ครับ
ดีกว่าย่างตากแดดพี่น้องบอกเลย
บอกดีกว่าดีกว่าย่างตาย ห้วยฮ้อนแห้งๆนี่ว่าพอสิแล้วบ่ฮ้อนบ่แล้วเด้ มันบ่ฮ้อนนะ
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็แล้วว่าไง
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็แล้วคันแดดฮ้อนแล้วโอ้ยตายเศร้าแหบ
ว้ายเที่ยวเขาตะห่มเดี๋ยว
เที่ยวเขาจะห่มแล้วนี่ แต่แม่นคนหนุ่มจะเป็นหนุ่มแต่ก่อนนี่บ่ได้เศร้าจักเทื่อพุ่นแล้ว
<laughs> โอ้อยู่ในห่มเนาะ
มันมีผมมันก็พ่อเขา
แต่ซ้ำยางในห่มพี่น้อง
ครับ
ดีกว่าย่างตากแดดหลายเที่ย
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยสนใจ
แบบนี้สบายขึ้นมาหน่อยนึง
คันเฮ็ดคันมันได้เฮ็ดมันก็งามกว่านี้แม่นบ่มันก็สิเข้าส่งลูกเข้าส่งกว่านี้
ครับ
แต่ว่าเรื่องแข็งแรงแข็งแรงมันตำราผมเห็นแต่เขาเอากางห่มแล้วมาซักไว้เห็นแต่ทุบพับทุบพับทุบพับ
ครับ หลายเจ้าผมเห็นเขาเจ้าห่มเสียบอยู่
แน่มึงแล้วมัน พัดหนามัน
ครับ แนวคันห่มเนาะ
แนวคันห่มตัวนี้โอ้
ลมพัดลงไปอันนี้
โยกไปน้ำ
<laughs>
โยกไปน้ำตลอด
หาเบิ่งยากแหน่จักหน่อยครับรถไถเดินตามทุกมื้อนี้
โอ้ยหายากเลยครับหามันยาก
โอ้ เนี่ยแกก็ย่างจังซี่แหล้ว
คันคนหนุ่มเขาแห้งๆเขาก็เร่งใส่เร่งใส่นั่นบ่
ครับ อันนี้ก็ตามสภาพเนาะยายเนาะร่างกายเขามันก็ อู้
นี่พวกผม
<laughs> ผู้เฒ่าครับเพิ่นก็ตามกำลังเรานั่นล่ะ ตามกำลังครับ ฮ้อนแดดก็เซามีแห้งพี่น้อง ปีนี้ลังหม่องก็เฮ็ดนาง่ายครับลังหม่องก็น้ำเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดยาก โอ้ ดีกว่าเดินตากแดดครับ
จะดีได้ครับเที่ยงมากเลยดิ
<laughs> เออ อ๋อ
เดี๋ยวผมไม่ก็ ตัดออกก็สายผมตัดออก
อ๋อแล้วสายคันเร่งออกก่อน อันนี้ซื้อมาใส่ไหมบ่ครับ
ไหน
ซื้อสายคันเร่งมาใส่ไหมบ่
คืออันนี้มาใส่ไหม
โอ้
แต่ตัวเก่ามันอยู่ที่นำมาไว้ที่ แต่ยามมาอยู่ พอดีมันน้อยโพด มันบ่ล้มนะพอดี
ครับ
แต่ก่อนมันอยู่นี่กันอยู่นี่พอดี
ใส่บางนี้ก็บ่ได้บ่นี่
นี่แหละมันใส่บ่ได้ มันบ่ล้ม
อ๋อ
ดำใส่บ่ได้ เราสิดำใส่อีกก่อน
อันท่งใหญ่เหลือแต่ท่งนี้บ่ หว่านข้าว
เหลือท่งเดียวนี่แหละ
โอ้ ไคอยู่ดอก
ก็ฝุ่นหว่านแล้วแล้ว
อันนี้ก็หว่านแล้วบ่ครับนี่
ยัง ไถผมไถแต่รถน้อยนี่วะ
อ๋อ
รถน้อยเนี่ยไถในช่วงนี้
โอ้ กำลังสิมาหว่านนี่บ่นี่
มาหว่าน หว่านมานี่ ย่านฝนตกลงมื้อแลงให้เห็นรถไถเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นไถให้ มื้อก็สิงานบุญบวชน้องบ่ได้มาจังซี่นะ
โอ้ มื้ออื่นไปงานบวชก็เลยให้รถใหญ่เพิ่นไถให้
มานี่เอาเพิ่นว่าเอาลงให้เพิ่นข้าวแล้วกัน งานมันนี่มันต่ำแฮง ย่านฝนมามันสิน้ำหลายนะ
ครับ
มันสิเป่งออกยาก
ทางบ้านผมเนี่ย โอ้ย น้ำหลายเฮ็ดยาก
อยู่บ้านใด
อยู่บ้านภาษีนี่
ภาษี
ครับ
เด็กน้อยบ้านผมก็ไปเรียนอยู่
เอาดับ
ใส่ไม้ก่อน ใส่คันเร่งไม้ตัดออกก่อน
นี่คันเร่งไม้ครับ
มันผมก็สิเฮ็ดเอาเจ้าของดอกมัน บ่ค่อยมีเวลาไปกรีดยางเนาะ
โอ้ กรีดยางพร้อม
ครับ กรีดยาง ตื่นแต่ 5 ทุ่มจนแจ้ง
มาไถนาอีก
แจ้งก็บ่เคยได้พักผ่อน
โอ้
5 ทุ่มเนาะ จนแจ้งเนาะ <laughs> เจอน้ำกรดแล้วจังได้มานี่
หยอดน้ำกรดเลยจังได้มา
เออ
โอ้ ทั้งกรีดยาง ทั้งมาหว่านข้าว
ครับ
บ่ได้พักผ่อนเลย
บ่ได้พักผ่อนช่วงนี้ ว่าเขาหว่านข้าวแล้วจึงสิได้พักผ่อน
<laughs>
เพราะหว่านข้าวแล้วกรีดยางกรีดยางมาก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
ครับ ก็พอได้พักผ่อน
เออ พอได้พักผ่อนยามเว็นเฮาก็ได้พักผ่อน
ยามเว็น ยามนี้เนาะ มันยามไฮ่ยามนาก็จำเป็นต้องเฮ็ดจักหน่อยแล้ว
ครับ ผมบ่มักปั่นนำเขาเด้ ผมว่าเขามันอยู่ตื้น มันยามตื้น
นี่แหละ ซุมื้อนี้เขาก็ใส่แต่มวยมื้อนี้แล้ว
เขาใส่แต่มื้อนี้แล้ว คันเขาคือแต่ก่อนหน้าม่วนโพด รับจ้างแล้วนำคนกันนะ
<laughs>
โอ้ย บึ้มๆ ว่าเป็นหนุ่มเนาะ
ครับ
กำลังแข็งแรงอยู่
11 แรง
40 แล่นรับจ้างนำคนกันไปเป็นทีมเด้
ครับ
หากแต่กี้บ่ทันเฮ็ดจังซี่ ยังบ่ทันได้เฮ็ด
แต่กี้เนาะเติมน้ำมันเต็มแกลลอนนี่ก็ไถได้เบิดมื้อเลยเนาะยายเนาะแต่กี้
เออ 5 ลิตรไถได้เบิดมื้อเนาะ
ครับ
ผมมาไถหว่านก็มีแต่ตัวนี้แหละ
โอ้ย ซุมื้อนี้เด็กน้อยซุมื้อมันบ่มาจับแล้วไงซุมื้อ
เขาบ่จับแล้ว
ครับ ตั้งแต่นั่งขับสำบายสำบายเขาก็ยังบ่เฮ็ดเลยซุมื้อนี้
นั่นแหละ
บ่มีคนเฮ็ดดอก
จ้างอย่างเดียว
จ้างอย่างเดียว
ก็จ้างเขาก็จ้าง
ตะกี้นี่ โอ้ย ขับรถอีแต๊กเป็นใหม่นี่มันคักแล้ว
โอ้ มัน คันบ่จับแรงทำให้มันเคยตัว
รับจ้างเนาะตะกี้ ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว คันว่ารถไถลง รถไถใหญ่ลงบ่ได้จั่งสิเห็นม่วนผู้นี้
ครับ รถไถใหญ่ เขาว่าปีนี้ขายดีอะไหล่มัน เพราะว่ารถใหญ่ลงบ่ได้
โอ้ย เดี๋ยวบาดนี้จมแล้วรถใหญ่
ถิ่มไว้ขายกันถิ่มคันละหมื่นเนาะ
ครับ
เทิงเทรลเลอร์นั่น เขาขายคันละหมื่น ก็พอซื้อจนว่า
ครับ
พอซื้อไว้รถนี่ ใช้งานเลย
แต่ว่าทุกมื้อนี้เริ่มเป็นราคาได้ไง
แต่ว่าในอันนั้นแพง ผมเห็นเถ้าแก่ไอ้นี่ไหม นี่ไหม ไอ้เกษตรพันธุ์ไหม เขาซื้อไว้ไหม
ครับ
ป๊าด เขาว่ารถคนบ่ขายใส่ไปเมืองในโกดังเขาเด้อ แน่นตึบเลย
โอ้ เขาซื้อไปเก็บไว้
มีแต่ของรุ่นเก่าๆ นี่แหละ เขาซื้อไปเก็บไว้ แพงเลยครับ เพราะว่าต่อไปสิแพง เขาบอกว่า เห็นแต่ว่าคนบ่ใช้นี่แพงว่าซั่น เถ้าแก่เราว่า แพงแล้วว่า ราคาสูงอยู่ สูงอยู่
โอ้ย ได้ย่างในฮ่มมันก็สบายแล้วเนาะ
ผมก็ว่ามันพอทุเลาแล้ว บ่พอแล้วก็แล้วคือว่าแหละ มันสู้ได้นะ มีกำลังใจสู้เลยเนาะ
บ่พอแล้วก็แล้วแล้วว่ะ
แต่กี้เฮามีควายยังแต่ไถได้มื้อละฮ่องเนาะ
<laughs> แต่กี้ยังไถควายอยู่นี่
เอ้ย เดี๋ยวนี้
อันนี้ได้ไวกว่าไถควายอีกได้ไงเนาะ
ได้ไวกว่าไถควาย
แต่ซุมื้อนี้มีบักสีส้มๆ มา ได้ไวกว่านี้อีกวะนี่
นี่แหละ มันมาเฮ็ดให้คนขี้คร้าน
<laughs> ได้คนขี้คร้าน
เฮ็ดให้คนขี้คร้านได้สีส้มๆ มาฮอด
สีส้มมาเฮ็ดให้คนขี้คร้านแล้ววะ
ขี้คร้านแล้ววะ
แต่กี้ โอ้ย ยามไถนามีแต่ม่วนมื้อนี้เด้อ
มีแต่มาค้ำแอว
ซุมื้อนี้เฮ็ดนามื้อเดียวไง กันซุมรถไถใหญ่ไปนี่
ครับ หว่านก็ให้เขาหว่านให้
แต่กี้คนก็หว่านมื้อละฮ่องสองฮ่องก็ไถไปแล้ว มันสำบายเกินแล้วทุกคนทุกมื้อนี้เนาะยายเนาะ
สำบายไปแล้วคนมัน
แฮงสำบายแฮงขี้คร้านเด้เนาะ คนเฮาก็ได้
แฮงขี้คร้าน มันบ่แม่นเฮ็ดนาได้ผู้จัดการนา บ่แม่นผู้จัดการ มันแม่นคือเขาว่า ตัดลวดออกเด้อ
เอา โอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ